วันนี้พามา Dictum เยอรมันนะครับ อยู่ชั้น2จอดรถเรียบร้อยแล้วเดินไปในนี้ครับเดินตามไม่หา อุปกรณ์ช่างหรูหรานี่เจอแล้วร้าน Dictum ล้างมือก่อน อัตโนมัติด้วยครับ เจอแล้วร้าน Dictum โอเค get in Hello, yes we need the two for this one นี่เลยอุปกรณ์เขา ครบครัน Dictum Come from Thailand เพื่อมา Dictum โดยเฉพาะ มีทั้ง planer ที่เป็นกบ สายไม้ของญี่ปุ่นของยุโรป แล้วก็มีดอกสว่านแล้วก็ตัวไฟหรือตัวตะไบ นี่ไม้ We need knife ส่วนตรงนี้เป็นสิ่ว
สำหรับงานขุด Swiss made
ครับนี่เขาใช้แม่เหล็กดูดเลยนะครับหรูหรา วันนี้ก็พาท่านมาช็อปร้าน Dictum ในตำนานครับ
วันนี้ของจริงได้เหยียบ Dictum นี่
ครบอุปกรณ์ช่าง สำหรับงานขุด ตะบงตะไบมีครบครับเลื่อยเลย อุปกรณ์ครบชุด Workbench อันนี้สำคัญสำหรับงานช่างครับ Workbench โอ้ให้ดูเลยนี่ตัด ทดลองตัดได้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นโต๊ะ Workbench สำหรับงานช่างแล้วก็ส่วนของใบเลื่อยชุดเลื่อยต่างๆสารพัดเลื่อยเลย ตรงนี้น่าจะขายไม้นะ เขามีไม้เลือกด้วย ต้องการไม้แบบไหนขนกลับบ้านได้ หินลับมีดไง มีทุกเบอร์ อันนี้คือเครื่องมือตัดหิน เครื่องมือสำหรับงานเครื่องหนัง มีตัวตัดขุดเจาะ สวยงาม สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือมีด
จะเป็น
ส่วนบริเวณนี้เป็นพวกมีดสำหรับงานครัวแล้วก็มีดสำหรับหั่นซูชิ
น่าจะเป็นสีนะ Color Varnish
Pigment สำหรับผสมสีวานิช ใครสนใจสั่งอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือช่างได้ทางเว็บไซต์ www.bravomusic.co.th